ครั้งหนึ่ง ยังมีหมีตัวหนึ่งที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ หมีตัวนี้เป็นหมีบ้าน ไม่ใช่หมีป่าแต่อย่างใด วันหนึ่ง พรานบุญก็ได้พาเจ้าหลงเข้าไปในป่า เพื่อหาของป่ามาทำอาหาร แต่ในจังหวะที่เดินๆอยู่นั้น เจ้าหลงก็ได้กลิ่นที่เป็นภัยอันตรายต่อพรานบุญ ในความที่เจ้าหลงนั้นมันพูดไม่ได้ จึงเตือนเจ้าของด้วยการเอาหัวดันพรานบุญเอาไว้ แต่พรานบุญก็ไม่ได้สนใจ ก็คิดว่าเจ้าหลงมันอารมณ์ดีที่ได้เข้ามาเดินป่า และเจ้าหลงนั้นก็ไม่ได้ยอมแพ้ที่จะหาวิธีช่วยพรานบุญ เจ้าหลงก็ได้หันหน้าไปเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง และเจ้าหลงก็คิดที่จะพยายามปีนต้นไม้ ให้พรานบุญรีบปีนต้นไม้ ก่อนที่ภัยจะมาถึงตัว แต่พรานบุญก็ไม่ได้สนใจ และในขณะนั้นภัยร้ายก็เริ่มเข้ามาใกล้ตัวมาก ในตอนนั้นเจ้าหลงก็มองไปเห็นเจ้าเสือตัวหนึ่งที่กำลังจับจ้องที่จะจู่โจมเข้ามาหาพรานบุญ และในขณะนั้นเจ้าหลงก็รีบไปปกป้องเจ้านายมันอย่างทันใด ในตอนนั้นพรานบุญมองไปเห็นก็ทำอะไรไม่ถูก พูดไม่ออก เจ้าหลงก็ได้สู้กับเสืออยู่นาน ในที่สุดทั้งเจ้าหลงและเสือตัวดังกล่าวก็สู้กันจนตาย พรานบุญก็ไม่รู้จะช่วยเจ้าหลงมันยังไง ก็ได้แต่ร้องห่มร้องไห้ คติสอนใจ คนที่มีบุญคุณกับเราในยามที่เขาทุกข์ เราควรจะยื่นมือเข้าไปช่วย แม้จะช่วยไม่ได้มากก็ตาม